วันนี้ฝากธรรมะข้อหนึ่ง นะ ที่พระศาสดาบอกว่า ธรรมะข้อนี้ ใครเจริญทำให้มากแล้วเนี่ยย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ รูปราคะทั้งปวงได้ นะ ภวราคะทั้งปวงได้นะ อวิชชาทั้งปวงได้โอ้ น่าสนใจไหม <laughs> ย่อมถอนขึ้นซึ่งอสมิมานะทั้งปวงได้ โอ้ นะ เอาใครเดาว่าเป็นอะไร อนิจจังเหรออ่าหนึ่งความเห็นอนิจจังมีใคร มีความเห็นอะไรอีกอานาปานสติ นะ สติปัฏฐานสี่ ยกมาดีๆทั้งนั้นเลย นะแต่ขอตอบว่าคำตอบแรกถูก <laughs> พระองค์ตรัสเรื่องอนิจจสัญญานะอืม ที่พระนครสาวัตถีนะอันนี้อยู่ในฉบับหลวงเล่มที่สิบเจ็ด ภิกขุทั้งหลายอนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ย่อมถอนขึ้นซึ่งอสมิมานะทั้งปวงได้เอ่อเคยได้ยินที่พระองค์ตรัสเรื่องของถ้าบุคคลใดมีจิตฝังลงไปอย่างติดต่อสม่ำเสมอ ไม่ขาดตกบกพร่องในความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำผลที่หวังได้ ผลที่เขาหวังได้คืออารัตผลนะในทิฏฐธรรมนะ ก็จะสอดรับกันเลย ว่าแค่เราจับประเด็นเดียวเรื่องของไม่เที่ยงพระองค์ก็ยกตัวอย่างพระองค์มีอธิบายให้อีกนะว่า อนิจจสัญญาเนี่ยทำยังไงการเห็นไม่เที่ยงเนี่ย อนิจจสัญญาในความหมายของพระองค์เนี่ยทำอย่างไรแต่ก่อนนั้นเนี่ยพระองค์ก็ยกตัวอย่างให้ว่า ภิกขุทั้งหลาย ในสรทสมัยชาวนาเมื่อไถนาด้วยคันไถใหญ่คันไถ ทำลายความสืบต่อแห่งรากหญ้าทุกชนิดแม้ฉันใดอนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ย่อมถอนขึ้นซึ่งอสมิมานะทั้งปวงได้ ฉันนั้นเหมือนกันแลตัวอย่างต่อไปพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายคนเกี่ยวหญ้ามุงกระต่ายเกี่ยวหญ้ามุงกระต่ายแล้วจับปลาย เขย่าฟาดสลัดออกแม้ฉันใดอนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วก็ฉะนั้นเหมือนกันแล้วก็ตรัสเหมือนเดิมนะ ละตั้งแต่กามราคะจนถึงอสมิมานะทอนอสมิมานะพระองค์ตรัสต่อว่าภิกขุทั้งหลายเมื่อพวงมะม่วงขาดจากขั้วในมะม่วงเหล่านั้นมะม่วงเหล่าใดเนื่องด้วยขั้วมะม่วงเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเป็นของหลุดไปตามขั้วมะม่วงนั้นแม้ฉันใดอนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วก็ฉะนั้นเหมือนกันละได้ตั้งแต่กามราคะรูปราคะนะภวราคะอวิชชาก็อสมิมานะภิกขุทั้งหลายกลอนใดๆแห่งเรือนยอดกลอนทั้งหมดนั้น ไปสู่ยอดน้อมไปที่ยอดประชุมลงที่ยอดยอดชนทั้งหลายกล่าวว่าเลิศกว่ากลอนเหล่านั้นแม้ฉันใดอนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วก็ฉะนั้นเหมือนกันแลภิกขุทั้งหลายไม้มีกลิ่นที่รากใดๆ ไม้กะลำพัก ชนทั้งหลายกล่าวว่าเลิศกว่าไม้มีกลิ่นที่รากเหล่านั้น แม้ฉันใดอนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายไม้มีกลิ่นที่แก่นใดๆ แก่นจันแดงชนทั้งหลายกล่าวว่า เลิศกว่าไม้ที่มีกลิ่นเหล่านั้น แม้ฉันใดอนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วก็ฉะนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย ไม้มีกลิ่นที่ดอกใดๆดอกมะลิชนทั้งหลายกล่าวว่าเลิศกว่าไม้มีกลิ่นที่ดอกเหล่านั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วก็ฉะนั้นเหมือนกันแล ภิกขุทั้งหลายพระราชาผู้น้อยใดๆทั้งหมดนั้นย่อมเป็นผู้เสด็จไปตามพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิชนทั้งหลายย่อมกล่าวว่าเลิศ พระราชาผู้น้อยเหล่านั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วก็ฉะนั้นเหมือนกันแล ภิกขุทั้งหลายแสงดาวทั้งหลายชนิดใดชนิดหนึ่งแสงดาวทั้งหมดนั้น ไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกแห่งแสงพระจันทร์ แสงพระจันทร์ชนทั้งหลายกล่าวว่าเลิศกว่าแสงดาวเหล่านั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วก็ฉะนั้นเหมือนกันแล ภิกขุทั้งหลายในสารทสมัยท้องฟ้าบริสุทธิ์ปราศจากเมฆ พระอาทิตย์ขึ้นไปสู่ท้องฟ้าย่อมส่องแสงและแผดเผาแสงไพโรจน์ กำจัดความมืดอันอยู่ในอากาศทั่วไปแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ย่อมถอนขึ้นซึ่งอสมิมานะทั้งปวงได้ฉันนั้นเหมือนกันแล พระองค์ก็มาจบ อุปมาอยู่ที่นะ แสงอาทิตย์ นะ ย่อมกำจัดความมืดในอากาศทั้งหมด ภิกขุทั้งหลายก็อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไรจึงครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ถอนขึ้นซึ่งอสมิมานะได้ทั้งหมด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ว่า รูปดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งรูปดังนี้ ความดับแห่งรูปดังนี้ เวทนาดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาดังนี้ ความดับแห่งเวทนาดังนี้ สัญญาดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาดังนี้ ความดับแห่งสัญญาดังนี้ สังขารดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งสังขารดังนี้ ความดับแห่งสังขารดังนี้ วิญญาณดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณดังนี้ ความดับแห่งวิญญาณดังนี้ ย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ถอนขึ้นซึ่งอสมิมานะได้ทั้งหมด ภิกขุทั้งหลายอนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอสมิมานะได้หมดแล นะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของอนิจจสัญญา นั้นอนิจจสัญญาที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ยคือการ การรู้จักขันธ์ห้าดังนั้นเราเห็น ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอยู่อย่างเนี้ยเรื่อยๆนะ เราก็จะเห็นว่าธรรมชาติทั้งหมดที่เรารู้จักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณ ไม่มีธาตุใดเลยที่ ที่ไม่เกิดดับ ไม่มีธาตุใดเลยที่ไม่เกิดดับดังนั้นห้าธรรมชาติเนี่ย เรากำลังเข้ามาหมายมั่นว่าเป็นตัวเราของเรา แต่มันมีความเกิดดับอยู่ตลอดเวลา การที่มันเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเรื่อยๆนะ พระองค์เรียกว่ามันเป็นอนัตตาถูกต้องไหม สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา ก็ตรงกับที่เรา เราทำอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม เราพยายามเห็นความเกิดขึ้นของมันความดับไปของมัน นะ